เนื้อเรื่องอีกละว้ายเบื่อ เออ ก่อนท่านี้ฉันสับสนไปหน่อยนะ ฉันลืมแนะนำตัวเลย ฉันชื่อนาเวีย แล้วนายล่ะ พวกเราไม่มีชื่อหรอก อ๋อเธอลองพยายามผ่านช่องว่างในกำแพงนี้ดูนะ โอ้กลิ้งนี่เองอ่ะ อยากเก็บอ่ะ อยากเก็บ เก็บได้ไหม อยากเก็บอ่ะ มีแมลงด้วยโอ้ยนี่เรื่องอีกอะถ้าต้องการเดินทางอย่างรวดเร็วและง่ายดาย กระโดดกระโดดกระเด้งออกจากกำแพงเพื่อไปถึงพื้นที่สูงขึ้น แปลถูกปะเนี่ย ฮะ เว้ยเศษชิ้นส่วน <laughs> โอ้โห ไม่นึกว่าเกมนี้จะโหดร้ายขนาดนี้ วิ่งชนแมลงเฉยๆอ่ะ ผมอยากทดสอบดูว่าถ้าวิ่งชนแมลงมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะชนปุ๊บเป็นเศษเนื้อเลยอ่ะ ข้ามแล้วกันนะ โดดข้ามไม่ก็กลิ้งอ่ะ อื้อหือ ตั้งเรียนสิบแปดบวกไว้แล้วแบบนี้ ว่าจะกลิ้งข้ามเมื่อกี้ กลิ้งข้ามไม่ได้งั้นโดดข้ามเอาแล้วกันนะ